คดีนี้ไปดูเหตุระทึก ดึกดึกยามวิกาลน่ากลัวเลย
ผมร้อยตำรวจตรีสุริยาวงศ์บารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกขามขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกตรวจได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุว่ามีคนร้ายพยายามเข้าบ้าน
นายคนนี้เป็นขี้เมามืออาชีพเมาประจำแทบทุกวันแต่ปัญหานะมันไม่ได้อยู่ที่เมาปัญหาอยู่ที่ไหนไปดู
เฮ้ย บ้านเราเนี่ยขโมยขึ้นหลายทีแล้ว มันชอบอาศัยตอนเราเมาแล้วมันก็ขึ้น เวลาเราเมาหลับแล้วมันชอบขึ้นบ้านเราวันนี้ไม่ได้กินหรอก ถึงแม้ว่าเราจะเมาแต่เราจะไม่หลับ
อ๋อมันจะไม่ยอมหลับเมาแต่ไม่หลับว่างั้น
ไม่ หลับไม่หลับ
เอาทางเข้าไปทางตาเข้าไป
ไม่ ไม่หลับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ถึงเมาก็ไม่ยอมหลับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะตะกุกตะกัก
เอาแล้วไง เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
ขโมยมาแล้ว
เฮ้ย
นั่นไงเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยขโมยดีกว่า เฮ้ยไม่ได้กินแล้วหรอก
ไอ้น้องตะไลเฮ้ยเมาแล้วก็ข้าวข้าวของเละเทะเนี่ย
เอาเฮ้ยพี่สาวไม่ใช่ขโมยว่ะ
ก็มานั่งเก็บ
มันคิดว่าเราหลับเลยเดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจเหรอ
ไม่ต้องแจ้งนั่นพี่สาว
เหรอ ไม่ต้องหลับ
เอา เอาตำรวจมาแล้วโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจผมขอเปิดก่อน
ตำรวจจับพี่สาวเลย เอาอย่าเปิดอย่าเปิด นั่นพี่สาวแกโอ้โหไม่ยั้งเลย
เดี๋ยวไงขอดูหน้ามันชัดๆหน่อยเต็มเต็ม พี่สาวเต็มเต็ม
เออ
พี่เต็มพี่เต็ม
พี่ติ๋มเละเลย
พี่ติ๋มจะตายนะพี่ติ๋ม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 
ถ้ากูไม่ตาย มึงตายแน่
เออก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเขาไม่ตายแกเนี่ยแหละตายแน่ๆไอ้ขี้เมา ทำสักขนาดนี้ตาย
ตายต้องตายต้องตายแล้วคาดว่าไม่ก็ไม่แคล้วต้องตายแล้วตายเจ็บจริงลาแล้วลาแล้วต้องตายแล้วตายจริงๆตายแล้วจะรอดเปล่าวันเนี้ย
น้องชายเขาโทรไปบอกตำรวจว่ามีคนร้ายพยายามเข้าบ้านผู้หญิงกำลังนั่งเก็บประมาณเขากินเหล้าแล้วก็ขึ้นบ้านนอนมาเห็นพี่สาวกำลังเปิดประตูก็คิดว่าเป็นคนร้ายเข้าบ้านก็โทรแจ้งตำรวจกลายเป็นว่าเมาแล้วจำพี่สาวตัวเองไม่ได้
มีน้องชายแบบนี้ทิ้งไม่ได้นะ เดี๋ยวบ้านเมืองสกปรก
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุริยาวงศ์บารองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องเมาแล้วจำพี่สาวตัวเองไม่ได้